โอเค โลกสวยหลบไปนะคะ เราได้ปูมา คิดว่าจะทำอะไรกินดี Under ปูเราก็ได้หอยมานะคะ นี่เดี๋ยวให้ดู นี่หอยที่เราไปเก็บมานะคะ คล้ายๆ คือเปลือกเหมือนหอยแครง แต่ว่ารสชาติพี่เขาบอกมันเหมือนหอยลาย โอเค เดี๋ยวเราจะลอง นี่ อยู่ในถุงก่อนนะจ้าน้องปู สองตัว ปูสามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว โอ้ ชิ อย่าเพิ่งไปจ้า อันนี้ไม่ได้จับเองนะ พี่เขาแบ่งให้ โอ้ หนู หนูอย่าหนีบเขา หอยหนีบขาปู โอ้ my god ที่รัก เธออย่าหนีบเขา